สวัสดีค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ พี่น้องเฮ็ดเอ้ยเห็ดกำผากำพร้อยที่เราไปหามาได้เด้อค่ะ เด้อเห็ดละโงกหิน โอ้ยใส่นอคนล่างเห็ดนอมายังนอพามพามพาม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาแล้ว
เออเสียงดังฟังชัดเถอะวะ
มาแล้ว มามาแล้วหนาดำเลยเอา
หน้าดำมาเลยเด้อพี่ดองมือนี่
หนาดำมาเลยเด้อพี่น้อง นี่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 โพกมาแล้วโพกมาอยู่
อืม จะมา เออ
นี่ เขาโพกกระตาหมากเพิ่นพกกระตาเครื่องสำอางอ่ะ
เต็มอยู่ จะมา จ้า
ก่อนที่สิล้างเฮ็ดให้งามนั่นก็ต้อง
ให้ถ้าแปลงก่อนให้มันงามก่อน
แต่งโต้ก่อนแม่นถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อสิเปลี่ยนซำใด
อืม
นี่ ตอนนี้เป็นจังสี่ เดี๋ยวคันแต่งแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> แล้วก็มีสไตล์แต่งหน้าของเราคือกันว่าคลิปทุกคลิปมีเหตุผลเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอ่าบัดนี้ยายกำลังเริ่มแต่งตัวก็สิปล่อยให้ยายมาหากันได้แล้ว นั่นก็คือเฮาก็สังเกตอาการของน้องนั่นเนาะค่ะเนาะสังเกตอาการของน้องนั่นน้องนั่นก็ปกติหนูก็บวกกับปกติที่เขามาจากกรุงเทพเนาะบัดทีนี้บ้านเฮามันก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืม
ปกติคันแม่น
เอานี่ตะเกียบ
คันแม่นเป็นโควิดโคหยังนี่เพราะว่าน้องนั่นเป็นเด็กน้อยที่สุดคันแม่นอันนี้ก็คือสิมีอาการพอดีว่าน้องนั่นบ่เป็นหยังหาว
บ่เอาบ่เอา
เรียนน้ำยาย
เออ เออ เพราะว่ายายก็เป็นคนไก่ชีดดูแลหลานทั้งสองคนว่าที่นี่ก็ปกติสรุปปกติ ก็เลย บัดที่นี่สิได้มาล้างเห็ด
ก็สิปกติตัวเสียงแห้งปานนั้น
อืม
อืม
นอตาด้วย
นั่น อุ้ยเริ่มเริ่ม
ยายก็อยู่
เริ่มเริ่มขาวขึ้นละ
อืม
เริ่มขาวขึ้นละเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเริ่มขาวขึ้นละ
อืม
อืม
อันนี้แต่งตัว
ขอบคุณเครื่องสำอางดีๆทำให้ผีกลายเป็นคน
อืม
เนี่ยบัดที่นี่อุ้ยลิปสติกเขาก็ดีดีๆเลยแต่เบิ่งดำๆก็เป็นแดงได้จังหน่อยอืมขี้แมงวันบ่ต้องไปปิดไว้ดอกเด้อโอนตูนอันเดียวนั่นอ้อนี่บ่ได้ออกคลิปหลายมือคือสิบ่เปลืองแป้งดอกเนาะ
บ่ได้ท่าแล้ว
เออ
อยู่กันบ่
อ่า
อืม
เบิ่งฮืองาม
อืม อยู่เบิ่งแตังัวตัว
ใครแน่ยัง
ฮะบ่บ่มันยังอันนี้อยู่
เว้าถึงงัวตัวน้อยนะมันมันตายแล้ว
ตายแล้วมันตู้ที่สองมันเป็น
เหลือตัวพีมัน
มัน
กินน้ำเบิ่งแล้วมีสองอัน
มันเป็นคืองัวบานม
เบิ่งเดียว
บานเป็นหลาย มันเป็นตุ่มเขาวะ
มันเป็นคืองัว บ้านอื่นแต่กี้มันเป็นเป็นอีหยังเกาะเฮ้ย
อืม
อหย่าง
เขาเอิ่นว่าโรคอีหยังเกาะ
โรค lumpy skin
โรค lumpy skin เป็นตุ่ม
ครับผม
เป็นตุ่ม
อืม
เป็นหมดสู่หลายคนอยู่บ้านเฮาก็หลาย
บ้านเฮาเป็นหลาย
อุ้ย บ่แม่นแตบ้านเฮา
แต่ ที่
บ้าน
ประเทศนอกก็มี
บ้านอันนี้
บ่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 อยากเว้าครับ
ที่ที่หมู่เฮาไปหาเห็ด บ่เอ่ยดอก
อืม
บ่บ่เอ่ยบ้าน
แต่หมู่เฮาไปหาเห็ดเฮาผ่านมา
ครับไปหาเห็ดขี่รถผ่านก็เห็นครับ
แม่น
ฮักอุ้ย
โอ้ย
แม่ผมบอกคนเขากำลังกิน
อุ้ยพากันเฮ็ดอีหยังกับพ่อกับลูก
อันนี้อยู่
สวัสดีครับหิวข้าวแห้งพี่น้อง มามาครับกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันพี่น้อง
กินโหลด
จะต้องทาปากแดงเนี่ย
อืม อืมอืมเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะก็ยังบ่ทันแล้ว
มีสติ๊กเอาไว้ทีหลัง
อืม
อืม โอ้
ยังบ่แล้ว
ปาดเหลือมผาบผาบ
ยังบ่ทันแล้วอยู่
มันนี่ใส่เบิ่งเต็มเต็มๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งชั่วโมงเต็ม
เปียกคนไหน
เบิ่งใหญ่
เอาเด้อ
ดูนางเอกนะคะ
ใหญ่กำลังแต่งตัว
สองอัน
นางเอกกำลังแต่งตัวก่อนที่จะล้างเห็ดได้
เออออกลาย ออกลายก่อน
อืม งามย่อยหยุดหยุดหยุด
อืม
เปียกคนไหนเป็นนางงาม
อืมบ่แมนว่าคือเทียนรุ่นไฟใดย่อยหยุดหยุดคือผีโป่งนี่แหละ
โอ้ตาด้วย
บาด
มิสแกรนด์หัวหน้า
อืม
เป็นจะได้บ่ได้ฟังเสียงตดเสียงตดกัน
อืม อืมก็คือเติดเดี๋ยวนี้
เอ
ตอนที่ออก
เติดแล้ว
อืมเบิ่งค่ะพี่น้อง
อืมงามบ่พี่น้อง
บาด นี่โอ้ยวังหนึ่งละแหล่ป้านว่าพักตั้งกับบ่ทอ
เออ อืม อืม
บัดนี้นะอือหือ
อืม เอาบัดนี้
เบิ่งเบิ่งเต็มเต็มๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งปูนโอ้มีคิวอีกตั้งหากโอ้ยงามรอบบ่าย
มี บ่แล้วบ่แล้ว
<laughs> ไปดิสอเดี๋ยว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 
นี่เหรอ
โอ้ยเบิ่งโอ้ยดิสอเขียนคิวผู้ใดเลือต้นพางมาให้แล้วแน่เด้อค่ะ เพราะว่าบ่อนนี้เขาบ่ขายเขาปิด
อืม
สีน้ำตาลเลยค่ะ สีน้ำตาลยายมักสีน้ำตาล
สีน้ำตาล สีดำมันดำโพด
แมนเพราะว่าผมสีนี่ต้องต้องเขียนคิ้วสีน้ำตาล
อืม
ตาทองไปใส่ละยาย
อยู่อ่ะ
คือบ่เห็นวางคอย
เรากินข้าวอยู่นี่
วางคอยไปหาเจ้า
เรากินข้าว
บ่
จะบอกผมเด้อว่าล้างหน้าแต่งอันล้างเฮ็ดนี่
เฮ้ย
แมน
แต่งหน้าล้างเฮ็ดนี่
นี่แหละจะมาสิ
จ้า
โอ้โห
งาม แมน
บ่ได้แต่งอันนี้ตื่นเช้ามามัวแต่ยากเลยบ่ได้แต่ง
ได้อมเกลือบ่ทางเสา
ไผ
ทางเสา
อมมา
เตว่าแต่บ่อม ว่าค่าค่ายากเนาะ
อืม
ยากอีหยังปกติสิยากแต่แต่งหน้า
อืม มื้อนี้บ่ได้แต่งเด้
อ่าปาด
อืม
งามเนาะ
โอ้ย
เยี่ยม
เป็นตาอันนี้ภาพใส่สุดไอ้สินอันนี้
อืม
ละ
เต้นติล่ะ
โอ้ข่อยเบื่ออยู่โควิดใจสี่แหละบ่มีรถแห่ให้ยาว
อืม บ่มีรถแห่บ่สิยาวอยู่ผู้เดียวก็ย้านเขาว่าพี่บ้าพี่น้อง
อืมส่ำนี้ก็บาปพอแห้งแล้ว
เออ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เออนะเออนั่นน่ะ อ่าได้เวลา
สิล้างเห็ดก่อนเด้อจ้า
เออเออเดี๋ยวจีดางเยอะตัวเดิน
ไม่คือรูป
อ่ะ
อืมเห็ดตัวนี้เลยนี่
แตง
เห็ดตัวนี้เลยออมแสบแกงแสบมัน
มันหวาน
มันมันหวาน
เมียน
อืมมอง
ปีปีว่างันไปเอามาจากกะตาก่อน
ยายยายล้างแล้วก็พำเพอไปเด้อข่อยสิกินข้าวเว้นบัดนี้
เอามาสิ
เจ้ากินข้าวเว้นยัง
กินแล้ว
กินกันหยัง
กินข้าวเหนียวกับ
โอ้
อันนั้นว่า
วันนี้
กับป้าอีตูดมันให้มันให้ป้า
อืม
ป้าปลาดุก
นี่แกงออมแซ่บๆยังว่าเห็ดเพาะก็ไปได้แค่สามดอก
อืม มันให้ปลาดุก อืม มันให้ปลาดุก
อยู่ดีก็ได้ตีป่ะครับ
โอ้ มาที่นี่ก็หารอหลองรอหลองจนหลายใหญ่เอ้ยบ่ทัน
ยังวะ
คือยังคือ
ครับ
เออเอามือโอ้ยหัวออกแล้ว
อืม
อุ้ย
แล้วได้ทาลิปสติกแล้วหัวออกพอแห้งตาด้วย
หัวออกแล้วอืมอืม มาหัวในกันทีล่ะ
มา มาอันนี้เล่าแน่นี่ มาเป็นครัวลีเล่าแน่นี่
เออ มามา
เนี่ยจริงมาเลยขวมทางมาเลย
มาจริงมาเลยมา
ต่อให้ทั้งพ่อทั้งลูกยายเลิดว่า
โอ้ย
ตะกี้คือถาตีกันดีแท้
มา มาทั่วกันหาแห้งว่ะ
อืม
อืม
มวยสุ่มมันบอกเขาเขาเดียวมันบานอันนี้
อืม
เฮ็ดอันนี้มันบานไว้ไวมันอันนี้คันแม่นนี่สิได้หลายอยู่ค่อยๆล้างไปเรื่อยๆเด้อยายอันนี้มันมันอันนี้
มันบ่ทันออกบ่ทันหยังเลยนะใช่
เบามั้งค่ะบ่บ่บ่มีบอกที่
ที่ที่มองมอไปหาหมองมองปีมองหนึ่งไหม
บ่มี บ่มีบ่มีเลย
นะ
มีกะดอกสองดอกแค่นั้น
อืม
อันนี้อยู่โคกบ้านหน้องบัว
อืม อืม
อืม ก็ลองเลาะเบิ่งว่าจะไปขุดแมงเง่า
ในโครงนั้นบ่ไปนะ
ว่าจะไปขุดแมงเง่าก็บ่ได้แมงเง่าโคกใด
โอ้โครงน้องบัวนี่
เออนี่
ว่าแต่น้องบัวพุ่นมันว่า
น้องบัวทาตูมนี่
ก็ว่าแต่น้องบัวอีหยังพุ่น
บ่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 มื้อวานไปแล้วมันบ่ได้ล่อลองล่อลองเด้ก็ได้ แต่พ่อแกงพ่อปนก็ไปได้เฮ็ดไข่ดอกหนึ่งแล้วก็ได้เฮ็ดร่วม
อืม อืม
เออ แล้วก็ได้เฮ็ดปัวไก่หน่อยก็มก แล้วขาบแรงไปพอดีเลยกินเป็นไอแส
กูก็
คันได้น้อยมันกินแสบมันอันนี้
ผักปลาแดกติ กินปลาแดกกับปลาต้มปลาอันนี้ปลาอยู่ตูเขาให้กะลาบดิกินสองมื้อ
อืม
ลาบตัวเดียว
แบบปลาดุกนะ
เออ เอ๊ะเฮาสิได้หยังมาบ่ได้หยังมาพอตอดขายบ่ขายเดินมารถไฟมันสิได้หยังเนาะโอ้มันสิได้หยังได้แต่ต้นแต่โตมันมาว่านอนเด็กน้อย
อืม
ลูกพี่ซื้อมาเฮ็ดไปให้อันนี้ก็ซื้ออีก
อ่า และอีกเรื่องหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งสิอันนี้จะบอกให้ฟัง เรื่อง สวัสดีค่ะเฮ็ดหนาเสาเจยแล้ว เรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องเปิดช่องคุณยายเด้อค่ะ เด้ออ่าช่องนั้นบ่ต้องไปติดตามเด้อค่ะ เด้อเลิกติดตามเพราะว่าถ้าเครื่องใหม่ถ้าเครื่องใหม่ก่อนถ้าซื้อเครื่องใหม่บัดนี้ก็เขาก็จำรหัสบ่ได้คนที่เขาเปิดเปิดไอ้ช่องก็เลยคิดเล่นๆคิดเล่นๆว่าลองถ่ายคลิปเล่นๆก็พอดีว่าเอ่อผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้
อืม
มันกะคันเพื่อจังใดจังหนึ่งคันเพื่อมันสิได้รับเงินจังซี่ก็จำบ่ได้มันก็สิเสียถิ่มไปซื่อๆก็รอยายแล้วสิซื้อเครื่องใหม่อยู่จังสิเปิดให้เราใหม่เด้อค่ะเด้อใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อสิเปิดให้ยายใหม่อยู่
อืม
เพราะว่า
เปิดใจก็สิฮู้ทายดิ
เนี่ยหากว่าจะให้ก้อบัวไทยให้
ก็บวกเขาจึงเฮ็ดบ่อย่างมันบ่เฮ็ด
นะ
เออ มันก็คนมันนี่เนาะก็
อ่า โอ้ตายแล้วบัดทีนี้จังไดดีเนาะเนี่ยเนาะอย่าบอกนะว่าสิซื้อเครื่องใหม่มาเบิ่งแต่ YouTube
อืม
วิแม่นบ่ทายแหน่บ่ทายแหน่เนาะก็ซั่นน่ะเนาะ
อยากบ่ฮู้คือกัน อืม อืม
เออ
ซื้อมาใหม่ก็ทายแหน่บ่ทายแหน่ก็ทายไปเนี่ยมึงพอทายก็ไปทายบ่พอทายก็แล้วแต่ตัว
อืม
แม่นบ่อย่าง
บัดนี้ไผสิตอบคอมเมนต์
ก็มันบ่ฮู้อ่านหนังสือบ่ออกเด้ก็เด็กน้อยบ่เด็ก
กดไลค์กดกดไลค์กดหัวใจดิ
อืม เขามันบ่ฮู้บ่เป็นพอตอนยายก็ทา
ตาย
ก็ให้พี่เถินนั่นแหละเป็นคนตอบ
ยเป็นบ่
ตาย เอาก็ว่าบ่ได้พ่วง Gmail ก็สิซื้อเครื่องใหม่เฮ็ดใหม่เพราะว่าเพราะว่าเขาจำรหัสบ่ได้
แล้วก็เพื่อพวง อืม
เออ เขาว่าเขาใส่เบอร์โทรนั่นแต่มันบ่ใส่แล้ว
เฮาบ่เฮาใส่อีกเครื่อง
มันเป็นรหัสไง แต่ว่ามัน
มันใส่เครื่องไม้หลายมันอ่านให้เลย
บ่เฮาเฮาใส่อีกเครื่องหนึงมามาตอบแทนเลยแหมตอบตอบแบบเป็นเป็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ไปเลยจังซี่นะ
อืม
แม่นแม่นบ่
เออตอบเฮาเฮาก็เข้าไปใน YouTube ธรรมดานี่แหละ
ไม่หยังกอตาโดย โอ้ย
อีหลี เอาเนาะเดี๋ยวหน่อยได้นี่มันอาศัยได้บ่
ก็ใส่ก็ใส่ก็แบบ
อืมบ่ว่าแต่ลูกไผดอก
เออบ่ว่าแต่ลูกไผ
ยังว่า
กับแบบใส่อีกเครื่องหนึงตอบแทนเลยจังซี่นะให้
อืม
บ่ว่า
ลูกสาวเราตอบแทนก็ได้
บ่ ลูกมึงมาว่าเขาบ่
ฮะแต่ลูกมึงก็ยังบ่มาวัดเขานั่น
พี่น้องกี้เขาก่อนอุ้ยเบิ่งหน้าข่อยเลื่อมผ้าผ้าผ้าให้ใจแล้วหลากไปปลาแดกบ้องฝีมือบาวินพักกะสีเก็บรออันนี้แหละ คุณเสี่ยงไปหูดมา รูดมา รูดบัตรอีหยังก่อนบัตรอีหยัง
บ่มีบัตรเด้อ
นะบัตรประชาชนกับบ่มีติ
หาย
หากว่าสิไปดาวไอโฟน
เบิ่งในกระเป๋ามีสิบบาท
มันประชาชนกับบ่มีอืมแล้วแต่ก็เหลือของเขาของเขาหูเขามา
มัน
มันเขากินก๋วยเตี๋ยวกินบ่อยากบ่มัก
มันเล่นอิหยังเขากิน
กินหน่อใหม่บ่ยาย
ไอ้
อืม
อืมหนูใหญ่ว่ามีเขียว
หน่อใหม่ปลาแซ่บแซ่บอืม
อีนกผู้นั้นได้นกไม้บาทเอาไปให้ที่โมน
หน่อใหม่บ้านเนาะต้มจืดแซ่บหน่อใหม่ปลาแจ่วพวกปนพวกหยังแซ่บแซ่บ
มันมีอยู่
ใหญ่แค่ไหนดาทั้งบอส
เมื่อย
หน่อไม้ในตู้เย็นยังอีกอยู่เดะล่ะ
เต็มอยู่อืม
หน่อเดียวกินบ่หมดดอก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปยาก
อืมกินกินข้าวเจ้ากับปลาแดกบ้องอืม
มัน
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนอืมล้างแล้วก็งามเนาะ
แม่งามเลย
น้ำแต่นี่แดงๆมันออก
งามเลยเด้อเนี่ย
แกงเอ้อใส่หยังปักบวบยังบ่ผ้าสวน
งามคนละ
หากว่ายายส่งไปเก็บ มื้อเช้าบ่ยัง
ยังอยู่
หน่วยหน่วยหน่วยใหญ่บ่
ทำโป่งนี่
หน่วยซำนิ้วโป้
มันมันหักมันหักเพราะกันอัน
อีกสามสี่มื้อ
เพราะว่ายอดมันก็เก็บขาย
นี้เลยติ ฮะ
ฮะ
มันหักมันเพราะกันอันนี้เลยติ
ยัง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 
เพราะท่านยกขึ้นติ
ท่านมีเวลา
บ่บ่บ่ข่อยว่าสิไปตัดเอาไม้ยูคาตะปูดมาดามอยู่
ด่ามาก
แม่น
แล้วบอกที งามพอแต่งคือคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออหลังสามน้ำสี่น้ำมันก็งาม
อืม
ไปงามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
จ้า
ใครตด
อืมไว้ถ้าอ้อขี้เขาวแรงน้ำกันมือแรงสิมีอาหารเมนูหยังน้อมาเสริมนี่ก
อืม
คนปลาทู
ลแมงเง่าก็บ่ได้
อืม
คนปลาทู
มันมองมองมองไม่เงามันเป็นหยัง
มันออก มันออกน้ำมันท่วม
นะ
น้ำท่วมดังมันมันออกไปทางอื่น
ไม่มันหกน้ำจี
บ่เว้าถึงหกบ่หก
นี่ยัง แม่เงานะ
นะ
อืม
เออ
โอ้ยมันออกหูหมดแล้ว
เลยบ่ได้กะว่าสิได้หมกแมงเง่าแกงเฮ็ดอันนี้น้ำอู้ยเสียปัญญัง
นะ อืม มันออกมือค่ะ
ออกหมดแล้ว
ขี่ซะ
โอ้ my god
อุ้ยมีหยังระวังหนึ่งอุ้ยข่อยลบทันบ่ละอุ้ย
โอ้
ปิดบ่ทันตายกู
อืม
งานได้พอออมอยู่
ออกอยู่
คนเพิ่นเห็นข่อยหาเนาะได้เฮ็ดหยังได้เฮ็ดเพาะบ่บ่ได้เฮ็ดละโงกหินว่ะอุ้ยอันนี้ว่าแกงออมแสบอ้อแสบแล้วว่ะ
อืม เราอะนะ
อืมอันนี้อ้อแสบแล้วว่ะมันหลายบ่ล่ะสิได้มาหาเพิ่นว่า
อืม อืม
มันก็พอมีให้ได้เก็บอยู่พอดีว่าข่อยไปโคกอื่นอยู่ก็เลยว่าสิ
เอา
อืมเนี่ย
แกล้งไปเลย
นี่ ทำนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าพอกันคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อค่ะอาบิด
งามเลย สวัสดีค่ะ
อาบิ
บ๊ายบาย
ด
สวัสดีครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
แล้วก็มานอนเว้นแข่งกัน
อืม
มานอนเว้นเฮียงกัน โอ้ยกินข้าวอิ่มๆเต็มเอดบ้านๆเด้อค่ะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านๆเฮานี่แหละ ถึงสินอนหมีบก็ตาหักคือเก่า
ยายมักนอนเมียบ
เออมันได้ยืดเส้น
อืม
ยืดเอ็น
ยายเบิ่งยังเบิ่งมีเบิ่งคลิป
อืมเบิ่งเขาเจอจีมเฮ็ด
อืม